หรือถ้าเราไปเห็นคนที่เขาโดนผึ้งต่อยอะไรเงี้ย หาหญ้าแห้งมารวมๆๆๆนะผมจุดแล้วเอา หญ้าสดคุมแล้วก็ให้เขามาอยู่ที่ควันอ่ะ มันก็จะเบาบางไปนะครับ ถ้าไม่มีควันเลยนะครับผม มันต่อยเขาเนี่ย มันก็จะลุมทึ่งทั้งรังนะครับผมมาให้มืดเลย อ่าสวัสดีทุกท่าน วันนี้เรามาดูผึ้งกันนะครับ มีน้องเขาโทรให้มาดูผึ้ง ยังไม่เห็นรังครับผม ยังไม่ถึงนะ ปึ๊บ แม็กระวังตอนะเนาะ อ๋อ ตอนที่มีผู้ข้างบนน่ะเหรอ หมามุ้ยวะ <laughs> มากับพี่แป๊ะด้วยนะครับผม
อ๋อสวัสดีครับ โอ้โหอยู่บ่อตรงนั้น
หัวน้ำเป็นกระแป๋งเลยมั้ง วันนั้นที่ไปตีก็เจ้าแม็กหลังนึงต่ำๆไม่มีน้ำมี มีหน่อยเดียวประมาณสักครึ่งโล เออพึ่งพึ่งแต่ตัวเต็มเลยนะ อันนี้ผมจะย่าวัชพืชแห้งหุ้มด้วยสาบเสือสดๆนะครับ ให้มันเกิดควันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ยังจัดแจงอะไรไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เครือเถามันเยอะเพื่อนๆ ไม่ได้เอาถุงเข้ามาเลยไปเอ้ย
เอาไม่เอามา
เออ
เดี๋ยวมาแล้วไม่เอามา
เออ แม็ก พี่กรณ์พี่พี่พี่กรณ์เดินมาใต้กก พี่กรณ์หยิบหยิบถุง หยิบเอาใต้กก เอาถุงให้ผมหน่อยเดี๋ยวมีจะมีถุงใหญ่อยู่อะที่ใส่น้ำผึ้งอะ มามามาติดกับเอากระเป๋าผู้สอนนั่นแหละ มาติดกับปลายเชือกให้พี่เลย เข้ามาก่อนเถอะยังไม่ยังไม่กวน เอาถุงผู้สอนมามาติดปลายเชือกให้พี่เลย หน้าถุงผู้สอนมีป่ะตรงนั้นอ่ะเออน่ะยกมาหมดเลยยกมาหมดเลย มามามัดปลายเชือก ปลายเชือกอยู่ตรงตรงกกคอยอ่ะ
นี่นี่กำลังไปเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊ะโยนให้ ก็ฝากติดตามพี่แป๊ะเราด้วยเด้อ น้อง
เห็นป่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันเจาะมาดูดไม่ได้ตอนถ้าเราช้า
ได้ยัง
มายัง ตัวเข้ามาใหญ่แล้ว มีหลายท่านถามว่าพานทำไมผึ้งมันบินตอมอ่ะมันไม่ต่อยถ้าถ้าผึ้งตอมทุกตัวที่แสดงว่าต่อยเนี่ยตายครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ หรือท่านผู้ชมนะครับที่ถามมานะครับก็เป็นเกร็ดความรู้ผึ้งในช่วงฤดูเนี้ยยังไม่ดุเท่าไหร่แต่เป็นช่วงประมาณปลายปลายพฤษภาหรือเข้าพฤษกลางๆพฤษภาขึ้นไปฝนตกฟ้าใหม่ฟ้าแรงฟ้าผ่าตุมตาม ช่วงนั้นต้องระวังทุกรังนะครับผมมีต่อย ไม่มากก็น้อยบางรังไม่กลัวควันเลยนะครับแค่ประทังชีวิตอ่ะพูดง่ายๆนะครับแต่ต่อยครับผม มีหลายคนถามผมนะครับว่าพูดต่อยมันต่อยไหม ไม่ไม่เกี่ยวนะครับเพื่อนๆน้องๆ <laughs> อันนี้เอาประสบการณ์นะครับผมแต่เราไม่ได้ไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางเมื่อกี้มีจอมปลวกอยู่ข้างล่างนะผมขอเขาก่อนนะครับผมก่อนขึ้นมาอะไรเงี้ย นะครับแต่ไอ้พูดเรื่องต่อยอะไรเนี่ยเป็นธรรมปกติผมกับมิวกับลูกๆเนี่ยพูดเล่นกันเยอะนะครับ นี่ นี่คือถุงใส่ผงผึ้ง ถุงใหม่นะ ถุงใหม่นะเพื่อนๆไม่ใช่ถุงเก่า เดี๋ยว เกสรน้อยมากเพื่อนๆ หวานครับ
ก้อนใหญ่ไปป่ะพี่ ก้อนใหญ่ไปไหม
หืม
พุ่งใหญ่ไหม
โอ้โห
ไม่เอาแล้ว
เข้าไปใหญ่เลย
ดีนะ
หืม ไม่มีนะ
นี่ น้ำย่อมเต็มเลย
อืม ไม่มีนะ ให้เจ้าที่เจ้าทางด้วยดิ งกจะเอาอย่างเดียว
แล้วแต่จะเห็น
ไม่ค่อยปวดหมวกโยใครหัวล้าน อายเขา
ไม่ไป
เนี่ย มันได้อยู่เด้อเพื่อนๆเนี่ยครับผม สวยงาม อ่ะหนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุง ถุงออกก่อนสิถุงใส่ออกก่อน ถุงออกให้หมดเลย ใครที่ชมคลิปนะครับผมก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับผม ช่องพรานแป๊ะนะครับทั้งช่อง YouTube แล้วก็ในเพจนะครับผม ชื่อเดียวกันเลย อ่ะการทำคบของผมนะครับน้องๆมีหลายท่านเลยถามนะครับ ว่าพานใช้อะไรทำบ้างอ่ะคบอ่ะมันให้มันเกิดควันแล้วผึ้งมันกลัวอะไรบ้างอะไรเงี้ย ผึ้งมันกลัวควัน นะครับไม่ได้กลัวอะไรเลยกลัวควันนะครับ ไฟลุกไม่กลัวนะน้องๆอย่าไปใช้ไฟลุกนะครับแต่เราต้องใช้ควันนะครับเวลาเราโบกผึ้งอ่ะ ลองเอาไฟลุกเข้าไปจู้แล้วก็บองโบกนะผึ้งผึ้งมันจะตื่นหน่อยแล้วมันก็สวนมาที่เราเพราะมันไม่มีควันแต่ถ้าเป็นควันเยอะๆเลยสังเกตผมจะเป่าพวดพวดพวดใส่ไปแล้วก็โบกอะไรเงี้ยนะครับ อ่าผึ้งมันก็จะตื่นควันนะครับผม ใช้ใบตองที่เขาตัดทิ้งแล้วมันหล่นแห้งหรือว่าตามที่มันแห้งจริงๆนะครับผมใบตองกล้วยน้ำว้า อย่างเดียวเลย แถวนี้ไม่มีสาบเสือไม่มีอะไรทั้งสิ้นกระถินก็เขา ตัดหมดมันมันแรงนะครับผมก็เลยเนี่ยเอายอดก็ใบกระทกโลกที่มันพอเขียวๆเนี่ยมาหุ้ม อะไรก็ได้หุ้มให้มันเกิดควันนะครับผม หรือว่าใบยูคาที่เขาไม่เอาเนี่ยอย่างนี้เขาไม่เอาแล้วเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยพี่แป๊ะก็ใช้หุ้มไปนะครับก็ใช้ได้หมดนะครับผมเนี่ยแต่อย่าไปตัดแขนงตัดต้นเขานะครับผมเดี๋ยวพวกด่า <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้น้องเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ใบตองถ้าจะมัดให้เกิดควันเยอะๆอย่าไปมัดแน่น เราจะมัดแน่นเฉพาะช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ช่วงที่จะจุดตอนแรกนะให้มันบานเหมือนกับโทรโข่งสักหน่อยนึงนะครับเหมือนลำโพงอะนะครับ ถ้าไม่ใช้ใบตองก็ได้แต่หญ้าแห้งๆที่มันแห้งๆนะผมมันรวมๆกันก็ได้ เนี่ยมัดให้แน่นนะผมเวลาขึ้นผึ้งสูงเหมือนกันมันจะลมแรงกว่าล่างเยอะ แต่ถ้าใครมัดหลวมๆเนี่ยจะหมดไวนะครับ อ่าเนี่ยครับเรียบร้อยน้องๆอันนี้จะบานหน่อยอย่างที่ผมบอกใช่ไหมตอนจุดตอนแรก อันนี้ก็มัดแน่นได้เลยนะนี่ยังไม่แน่นเลยนะปกติถ้าขึ้นผึ้งสูงอะผมจะมัดแน่นๆหมดเลย เพราะว่าลมมันแรงนะครับถ้ามันไม่ติดเนี่ยเราก็เอาโจ้ไปที่ลมอะลมมันก็โกมาหาเราควันก็จะมาที่เราที่หัวที่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าหมดก่อนก็ มันไม่ไหวนะครับจริงๆเราถอดถอยไม่ไม่ไม่ได้อย่างเงี้ยครับผม พูดถึงเนาะสูงแต่ท่านต่ำๆง่ายๆครับผม สายตะพายก็สำคัญนะครับ ง่ายๆทำการทำครบน้องๆไม่ไม่มียุ่งยาก
ทำตามง่ายๆก็ประมาทไม่ได้ก็ประมาทโดน
พี่แปะหัวเราะผมอยู่
<laughs>
แต่ก็อย่าประมาทนะไม่ใช่ว่าผมบอกว่าผึ้งไม่ดุหน้านี้ไม่ดุเอามือไปลูบไปเขี่ยไปเล่นไม่ได้นะครับตายนะครับ บางครั้งอ่ะ มันต่อยแล้วพอมันต่อยแล้วมันจะมาอีกมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของเราในการป้องกันนะครับผมถ้ามีกลิ่นเหล็กในเราจุดทันทีถ้ามีกลิ่นเหล็กในตามไอ้โม่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาควันมา ให้ควันเนี่ยมันเข้ามาหาที่หัวเรามันก็จะเบาไปนะครับแต่ถ้าปล่อยให้มันต่อยไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะเราไม่ได้มีชุดป้องกันอะไรนะครับผมมันกันได้แค่โม่งแต่มันพอมันต่อยเยอะนะมันจะลุมทั้งตัวนะครับประมาณนั้น หรือถ้าเราไปเห็นคนที่เขาโดนผึ้งต่อยอะไรเงี้ยหาหญ้าแห้งมารวมๆๆๆนะครับผมจุดแล้วเอา หญ้าสดคุมแล้วก็ให้เขามาอยู่ที่ควันอ่ะมันก็จะเบาบางไปนะครับ ถ้าไม่มีควันเลยนะครับผม มันต่อยเขาเนี่ยมันก็จะลุมทึงทั้งหลังนะครับผมมาให้มืดเลยนะครับ ต่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีไฟแช็กเนี่ยเราช่วยได้ถ้าเรามีไฟนะ หาหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยจุดให้ควันแล้วเขา ช่วยเขาอะแล้วก็ พอนั่นเราก็พอเบาๆหน่อย เบานะครับไม่เพ่ไม่เบานะถ้ามีควันเนี่ยเบาแน่นอนนะครับ เราก็ หาทางออกมานะครับหาครบมาทีน้อยๆทำหน่อยๆแถวๆนั้นนะครับ แต่เราก็มีอาจจะมีเปอร์เซ็นต์โดนบ้างนะครับเพราะว่าเราเข้าไปช่วยเขานะครับแต่ควันน่ะสำคัญที่สุดนะครับ ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวผมเวลาผึ้งรุมต่อยก้มเงี้ย ควันเงี้ยสังเกตเวลาพวกผมโดนกันน่ะแม็กเหมือนกันแปะก็เหมือนกันเขาจะก้มนะครับคือให้ควันสวนเข้ามานะครับบางทีมันต่อย บางทีต่อยที่ขามันก็จุกแล้วก็ย่องยื่นครบลงไปควันเนี่ยให้มันโดนขานะปัดให้มันโดนขาผึ้งมันก็จะเบานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่รังผึ้งยังไม่รู้เลยว่า เท่าฝาบ้านหรือเปล่านะครับผม